ปลายเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ อากาศที่เนเธอร์แลนด์เริ่มร้อนแล้ว ดอกไม้ที่บานช่วงนี้ก็จะเป็นไฮเดรนเยียกุหลาบ คลีมาทิสอะไรพวกนี้นะคะ นี่ฝนก็เดินรอบสวนน้องสาว ห้า นาทีได้มาหนึ่งช่อนะคะ ช่างภาพของเราวันนี้ก็คุณอีไลนะคะหลานชายฝนเอง ตามภาษาคนเคยจัดดอกไม้นะคะ น้องสาวบอกว่าวิญญาณนักจัดดอกไม้เข้าสิง เออ จริงๆ ตามข้างทางดอกไม้ก็สวยเยอะมากเลย เห็นแล้วก็เออ น่าจะจัดแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปเดินริมแม่น้ำแล้วก็เดี๋ยวจะตัดมาใส่ใจกันมาจัดดอกไม้ดู ดอกไม้สวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องหาแจกันที่เหมาะคู่กันด้วยแต่กี้น้องสาวบอกว่าเฮ้ยมันสูงไปเดี๋ยวไปหาอันอื่นมาให้อ่ะก็ได้สนี้มานะคะ พอดีแหละแจกันสีขาวดอกไม้ก็โทนสีขาวสีฟ้านะคะ เข้ากันดี กาแพนทัสกุหลาบขาว ไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยียสีขาวอันนาเบลเอ่อจูเฟอร์เจออินเฮดคลุนมันภาษาอังกฤษคืออะไรไนเจล่าเออลืมอ่าโบลาชโบลาดอกนี้ ยูคาลิปตัสใบเล็ก ยูคาลิปตัสใบไม่เล็ก silver silver drop silver drop ใช่ไหม คิดว่าแล้วก็อีกอันหนึ่งพันหนึ่งจำไม่ได้ อ๋อ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วย ให้ดูอ่า เครมาทิส เครมาทิส สีขาวดอกเล็กๆ ไม่ได้จัดดอกไม้นานแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นดอกไม้สดๆจากสวนน้องสาว